สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์ครับประจำค่ำคืนวันจันทร์นะครับ ที่ 6 นะครับก็เป็นรอบแรกลองดูลองชมและลองตามไปเบาๆก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็รันนะพูดถึงหุ้นเช้านี้ไม่มาสรุป บายมา จีนครับ เย็นฮานอย VIP แตกตัวแตก3ตัวตรงเนาะ ลาวพัฒนาตัวเน้นมา ชุดวิน แตก3ตัวแตก4ตัวเด้งบนล่างนะครับ ก็ ลุ้นกันต่อส่งท้ายสำหรับคลิปดาวโจนส์แล้วกันเดี๋ยวฟังดาวโจนส์คร่าวๆดาวโจนส์หลังจากเดินมาน่าจะเป็นสักเดือนนึงนะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วดาวโจนส์ไม่เดินครับเดินแค่ เด่นวันเดียวเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว4รอบเด่นมารอบเดียวต้องขออภัยครับ และวันศุกร์ ดันไปเน้น ชุด1 7ดันมาต้องขออภัยนะบางครั้งเลือกผิดครับบางครั้งเลือกผิดยังไงก็ตัดสินใจฟังผมเสร็จแล้วก็ถ้าชอบ ตาม เนาะหรือถ้ามีเอาไปต่อยอดได้ก็ลองดูนะครับเนาะ เปิดที่บวกครับ204 34ครับ204 34เนาะ วันนี้เด่นสุด9ครับขารุดขาวิ่ง79ครับก็ถ้าชอบกดติดตามแล้วกันนะและช่องทางการสนับสนุนครับง่ายๆครับดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยเป็นรอบแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะ จากตัวเปิด4บนล่างเนี่ยโอกาส4ยังอยู่เป็นไปได้ครับ ผมมองอยู่ความน่าจะเป็นอยู่แค่2อย่างคือท้าย4บนล่างเหมือนตัวเปิดหรือไม่ก็ท้าย9บนล่าง วันนี้ดาวโจนส์จะดีหน่อยคือถ้าปิดบวกท้าย หน่วยบนหน่วยล่างจะเป็นตัวเดียวกันครับหน่วยบนหน่วยล่างจะเป็นตัวเดียวกันเนาะวันนี้เด่นสุด9ครับขาลุดขาวิ่ง79ครับ49จากที่บวกนะครับลงลบเบาๆนะครับ49 79 69 99ครับ89 19แล้วก็มีเรื่องเดี๋ยวมีเรื่องให้คุยขอคุยกันนี้ก่อนกันขั้นไม่ใช่ขั้นเวลาคือ ที่ แอปเป่าตัง ครับแอปเป่าตังมี ซื้อสลากออมสินราคาขอโทษครับไม่ใช่สลากออมสินสลาก กินแบ่งรัฐบาล80 บาทนะครับแค่80 บาทผมไปลองซื้อมาแล้วผมไปลองซื้อมา2ใบแล้วก็เหมาะสำหรับคนชอบไม่อยากซื้อเกินราคานะครับลองไปอุดหนุนได้ ผมว่าจะพูดตั้งแต่วันที่จะลืม และรีบซื้อครับเดี๋ยวมันจะเต็มหมายถึงว่ารีบซื้อ เพราะว่าตัวเลขเราสามารถกำหนดได้เลยเราจะเลือกเลขซื้อเลขอะไรเลขให้ถูกทั้ง6ตัวเราก็สามารถซื้อได้ครับดูได้เขาจะมีรันให้ใกล้เคียงใกล้เคียงเอาและอย่างเราไม่ต้องคิดว่าปุ๊บแล้วจะไปเสียตังค่าให้ธนาคารก็เราก็เหมือนกันพอเราทุกวันนี้เราไปขึ้นเราก็เสีย2บาทนะ2บาทน่าจะ2บาทเนาะ2บาทหรือบาทจำไม่ได้แล้ว น่าจะ2บาทนะครับ2บาท ก็ลองครับเสนอไว้ลองไปซื้อที่แอปเป๋าตังนะสลากออมสิน ปากสลากกินแบ่งรัฐบาลลองไปซื้อดูครับ104ครับ ก็อันนี้กี่หาง5หางครึ่งติด09ไป1หางครับ ฮะ09เนาะ6หางครึ่งครับรอบแรกก็ได้ประมาณนี้ครับก็ฝากไว้ในใจเธอครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับเมื่อวานดูวอลเลย์ไทยก็มันเนาะชนะจีนอีกก็ราตรีสวัสดิ์ครับรับทรัพย์กันทั่วหน้าครับ